สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับรายการ Argoon channel นะฮะวันนี้นะฮะจะมาสอนสู้นะฮะ <coughs> ของ DMPC นะฮะ ตอนนี้ อายุศูนย์นะฮะ training สิบนะฮะ
赤くて一染め上げる地球にはトレンドになったパラダイス
ทำการสู้นะฮะ อันนี้คือวิธีการสู้ในเครื่องเดียวเองนะฮะ
僕らの手で作り出そう
<coughs> อย่างนี้นะครับ
果てしなく続く高道を今思いかれ掲げてFar away
เป็นการ อันนี้คือเป็นการเข้าห้องนะฮะ อันนี้คือการสร้างห้อง กดโอเคครับ
立ち上がれ勇者は僕の中にいる。そびえ立つ
นะครับ เพื่อความสวยงาม
が負けるわけにはいかない。燃え上がれ鼓動は胸を焦がしてる。
โอ้ยทีแค่สามสิบนะฮะ
忘れられた力
Attack นะฮะท่าแรกนะฮะ จะเป็นท่าที่แรงที่สุดนะฮะ
取り戻しに行くんだ。
รองลงมาก็เป็น B รองลงมาก็เป็น C นะฮะ
熱いバトルを起こせ。
ไม่รู้ว่า A หรือ B อันไหนเฟลกันกันนะฮะ ฮะ ถ้าโจมตีด้วย Attack C นะฮะถ้าอีกฝั่งใช้ Attack A นะฮะ
限界まで
มันก็จะแพ้นะฮะมันก็ไม่สามารถใช้ท่าได้นะครับ
高まってきた花火引き金引く時が来た。風いてる西の架け橋を今追いかけて加熱してFar away
โห มีการหลบฮะ ถ้าเรากด B นะฮะ เรากด C ฮะ รู้สึกยังไง
立ち上がれ戦士は
เลมอนนะฮะสไตร์นะฮะ
僕の中にいる。迫り来るが逃げるわけにはいかない。燃え上がれ闘志は胸を焦がしてる。枝分かれした道
ฮะลดไปแค่ห้า คนนี้ attack fail แทนนะครับ
迷っていられないんで熱い火花散らせ。
A แพ้ C นะฮะ มันจะ fail ถ้าอีกฝั่งใช้ท่า A นะฮะ B จะ fail ถ้าใช้ C นะฮะ ก็ครับ
みんな本当ありがとうな。
ฝั่งนี้นะฮะ ก็สามารถเลือกนะฮะ ว่าจะเป็น Defense นะฮะ Defense นี่จะป้องกันการโจมตีนะฮะ อันนี้ค่ะนะครับ บางพูจิเมลามอนนะฮะ ใช้ไฟบอลนะครับ
立ち上がれ天使は僕のそばにいる。壊れそう
ตูมนะฮะสองร้อยกว่านะฮะ เจนมอนนะฮะ
な夢を
เป็นฝ่ายชนะนะฮะ
守らなきゃいけないんだ。立ち上がれ勇者は僕の中にいる。
ชนะการต่อสู้นะฮะฝ่ายชนะจะได้มันจะสุ่มดิจิเมนทัลให้นะฮะ
そびえ立つが
ท่านความกล้านะฮะ
負けるわけにはいかない。
ฝ่ายที่แพ้นะฮะก็จะเป็นแผลนะฮะก็ต้องกด
燃え上がれ鼓動は胸を焦げしてる。忘れられた明日取り戻しに行くんだ。
นะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะ กับ
今これ起こせ。
การต่อสู้นะฮะ วิธีต่อสู้นะฮะ ถ้าจะต่อสู้แบบคนละเครื่องนะฮะ ก็ต้องใช้ฮามาชิในการเชื่อมต่อกันนะฮะ ให้หัวหน้าห้องฮามาชินะฮะ กดอันนี้นะฮะ แล้วก็ให้คนที่จะเข้านะฮะ กดรูปปลั๊กด้านขวานะฮะ อันนี้ก็สามารถสู้กันได้คนละต่างเครื่องเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ